สวัสดีครับ วันนี้บันทึกแคมป์พามาชมบรรยากาศตลาดสดอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย ว่าแต่ว่าอำเภอเทิงเนี่ยอยู่ตรงไหนของประเทศไทยกันนะ อำเภอเทิงอยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดเชียงรายราว เจ็ดสิบ กิโลเมตร เดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง และหลังจากเสร็จธุระที่ตลาดเราก็จะเดินทางต่อไปยังอำเภอเชียงของอีกประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ บรรยากาศจะเป็นยังไง มีอะไรขายบ้าง ตามมาชมกันเลยนะครับ ไม่มีขยะ
ไม่ขึ้นมา เพราะมันแห้งรอบเขาเลย
โอ้ตัวใหญ่อยู่นะเด้อ เอาแบบนี้ก็ได้มั้ง <laughs> ฮะ อะไรนะ
ไซส์เดียวกันหมดเลย ตัวนี้เท่าไหร่คะสี่ร้อยสี่ร้อยอันนี้สี่ร้อยแปดสิบสี่ร้อยแปดสิบห้าร้อยยี่สิบ สี่ร้อยแล้วก็นั้นก็ให้ เป็นกุ้งแม่น้ำ เป็นไซส์รวม แต่ถ้ากินคนเยอะแนะนำไซส์ อ๋อนี่เป็นไซส์รวมเป็นเป็นกุ้งบ่อสองอันนั้นเป็นกุ้งแม่น้ำ
อืม ประมาณ
สามตัวเนาะ
อ๋อสามตัว
สามตัว
อ๋ สาวตัว
สามตัวก็เกินไปหรือเปล่า ค่ะ
สาวตัว
เนื้อมันจะเหนียวนุ่ม เนื้อมันจะเหนียวนุ่มเหนียวแน่น
เอากี่ถุงครับ
เอาสองปะ
ได้หยิบเลย
ร้อยยี่สิบบาท
อ๋อ
ทำใหม่ๆวันต่อวันเลยจ้า อันนี้ถูกไหมคะ อันนี้ปลา ขอบคุณนะคะ
เออหมึก
จ้าอะไรเจ้า เอาอย่างนี้จ้า สแกนจ่าย อะไรลูก โลเท่าไหร่สองร้อย อ๋อมันค้าไซส์ วันนี้ได้ไหม
เท่าไหร่ครึ่งโล ครึ่งโลดีไหม
โลนึง
ลองครึ่งโลเราไม่รู้มันเยอะแค่ไหน
ถ้าครึ่งโลนี่มัน ถ้าครึ่งโล
อ๋อ
เอาโลนึง
โอเคจะได้จบเลย พี่ครับผมขอน้ำแข็งโปะอีกหน่อยได้ไหมครับ
มันยังไม่ตายนะลูก
ใช่ครับ
อยู่ได้หลายชั่วโมงอยู่
อ๋อ ขอบคุณครับ ซื้ออะไรครับ
จะซื้อของกินอะไร
ไม่นะครับ
แล้วเราก็ซื้อลืมซื้อหมูยอป้าปีมา
อ๋อ ไปทำยำเหรอ ลองเดินดูสิครับ
อืม ซื้อพริกเผาไปด้วยไหม เผื่อทำ
ได้ ซ้ายไปเลย น่าจะมีนะ
สวัสดีเจ้า
พริกเผาเหรอ ถามไหมตัวเล็ก
มันกระปุกเล็ก
อ๋อ โอเค นะโดนถือให้มา
เนี่ยสี่สิบบาท
อืม ไป จัดไป
หกสิบห้าบาท
อ๋อ มีอีกเหรอ ตลาดใหญ่เนาะ ตัวเล็กจะซื้อผักอะไรไหมครับ ไม่เนาะ ไม่แล้ว เพราะว่าเดินรอบใหญ่แล้ววนออกทางฝั่งโน้นเลยแล้วกัน
อืมด้วย หอยนางรม
อ๋อ ไม่เอาดีกว่า
อืม
<laughs> ฝากกดติดตามแล้วมาร่วมเดินทางกับเราในทริปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้บันทึกแคมป์ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในเส้นทางต่อไป กับ บันทึกแคมป์ขอให้คุณมีความสุขครับ